ออย ธนา แท็กหานักร้องดังรุ่นใหญ่กลางไอจีอีกแล้ว หลังประกาศรักออกสื่อ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น เมื่อออย ธนาประกาศลั่นกลางไอจีรักนักร้องดังจะไม่ปิดบังอีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นนักร้องดังอย่าง คริสติน่า อากีล่าร์ โดยออย ธนาได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับคริสติน่า อากีล่าร์ พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ผมจะไม่ปิดบัง ผมรักเขา แถมในงานคอนเสิร์ตคริสติน่า อากีล่าร์ยอมรับนอกสคริปต์จุ๊บออย ธนากลางคอนเสิร์ต GRAMMY RS Concert จนทำเอาฝ่ายชายนั้นเสียอาการกันเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาแฟนๆจิ้นหนักมากเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดจู่ๆออย ธนาแท็กหานักร้องดังรุ่นใหญ่กลางไอจีอีกแล้ว หลังประกาศรักออกสื่อ โดยออย ธนาได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมแท็กหาคริสติน่า อากีล่ากลางไอจีหลังส่งน้ำหอมมาให้ และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า หอมหอมนึกว่าน้ำหอมผู้หญิงใช้ ผู้ชายก็ใช้ได้ ได้มานานแล้วแต่เพิ่งแกะมาใช้ รู้งี้ใช้นานแล้วหอมจริงหอมมาก
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ